เฮ้ยที่นิยายของเราอ่ะมันดูไม่สมเหตุสมผลน่ะ มันเป็นเพราะว่าความปรารถนาของตัวละครอ่ะมันเล็กไปหรือเปล่า หรือมันเป็นเพราะว่าความปรารถนาของตัวละครอ่ะมันดูไร้สาระไปหรือเปล่า เนี่ยเป็นคำถามที่มีคนถามมานะคะ แล้วก็ควรตอบเลยค่ะว่า ความปรารถนาของตัวละครนะ ไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหน หรือมันจะไร้สาระแค่ไหน เช่นปรารถนาจะเอาน้ำจิ้มไก่ไปไว้บนยอดเขาหิมาลัยอ่ะ มันไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้นิยายดูไม่สมเหตุสมผล ปัจจัยที่ทำให้นิยายดูไม่สมเหตุสมผลน่ะ มันอยู่ที่แรงขับเคลื่อนหรือว่าแรงจูงใจ ต่อให้ต่อให้ความปรารถนาของตัวละครมันจะติงตองระดับแบบว่า เอาน้ำจิ้มไก่ไปไว้บนเขาหิมาลัยอะนะ แต่ถ้ามันแรงจูงใจมันได้ก็คือได้ อะถ้าไม่ทำเอ่ออะไรนะ ถ้าไม่ทำสามีเน่าแม่ตายเงี้ย เฮ้ยยังไงมันก็ต้องทำ ถูกปะ เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่แรงจูงใจและแรงขับเคลื่อน ซึ่งตัวแรงจูงใจเนี่ย หลายคนว่า เอ้ย กลัวว่าสร้างแล้วมันจะดูเอ่อติงตองไร้เหตุผลเงี้ย ครูก็บอกว่าครูได้ให้ไว้สี่ขั้นตอนนะ ในหนังสือเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้ ในหนังสือเล่มนี้คุณรู้เปล่าว่ามีทุกอย่างที่มือใหม่อ่ะต้องรู้ และยิ่งไปกว่านั้นนะ ในการที่เราสร้างแรงจูงใจอ่ะ ต่อให้คุณสร้างได้แล้วก็ตามอ่ะ แต่ตลอดเรื่องอ่ะ มันยังจะต้องมีแรงขับที่ขับเคลื่อนผลักดันให้ตัวละครยังคงทำอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆ ยังคงไม่ละทิ้งเป้าหมาย เออ ซึ่งคุณเคยเล่นน้ำในในอ่าสระในสระใช่ปะ ในสระน้ำวนอ่ะ คุณสังเกตป่ะว่าพอน้ำวนมันแรงมันเริ่มจะหมดอ่ะ เขาจะต้องมีไอตัวพ่นน้ำอ่ะที่พ่นขับผลักน้ำให้มันวนต่อ เออ คุณต้องใส่ไอ้แบบนั้นในนิยาย คือทุกครั้งที่ที่แรงขับอ่ะมันแผ่วอ่ะ คุณต้องใส่แรงขับเพิ่ม แต่มันคืออะไรใส่ยังไงก็ยังคงอยู่ในเล่มนี้ เขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้ คุณคะ ดูสารบัญก่อน บางคนอาจจะคิดว่าเป็นนักเขียนเหรอ เออ อ่านเยอะๆก็เขียนได้เองนั่นแหละ ใช่ค่ะ จริงค่ะ ถ้าคุณมีสักสิบหรือยี่สิบปีในการฝึกนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้น คุณบอกว่าคุณจะเอาเดี๋ยวนี้ คุณจะเป็นนักเขียนอาชีพเลยเดี๋ยวนี้เนี่ย อ่านเล่มนี้ค่ะ เขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้ เพราะว่ามันย่นเวลาให้คุณได้เยอะจริงๆ แค่คุณอ่านให้จบ แล้วลงมือเขียนตามขั้นตอน ฝึกทักษะ ให้คล่อง เอาเอาว่าคุณเขียนจบให้ได้เล่มหนึ่งคุณก็วางขายได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องไปรออะไรนานๆแล้วใช่ป่ะ คุณสามารถกดโพสต์ขายได้เลยจริงป่ะ ใช่ป่ะ มันมีที่ให้คุณขายเยอะแยะนะ ดังนั้นเนี่ย ภูมิใจ present นะคะ ไม่เชื่อไปดูสารบัญก่อนครูท้าเลย ถ้าคุณรู้ทุกอย่างหมดแล้ว ถ้าคุณทำได้แล้วเขียนได้แล้ว มันไม่เป็นประโยชน์กับคุณคุณไม่ต้องสนใจ โอเคปะแต่ถ้าคุณไม่รู้เว้นวรรคยังไงตามพจนานุกรมเขาทำกันยังไง คุณก็ไม่รู้ เรียงประโยคทำยังไง ให้ลื่นไหลคุณก็ไม่รู้ แต่ละฉากต้องมีอะไรบ้างคุณก็ไม่รู้อย่างเงี้ย เฮ้ย รวมไปถึงอะไร รวมไปถึงคนที่แบบว่าไม่ชอบวางพล็อต มันมีวิธีด้นสดแบบไม่มั่วแบบไม่ออกทะเลด้วยนะ เออ อยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ สร้างอุปสรรคยังไงให้มันสนุก แล้วเอ่อเวลาอะไรนะ เวลาบรรยายอ่ะ มันมีเทคนิคพิเศษในการบรรยายให้คนอ่านอิน ก็มีแบบอะไรนะ แรงขับแรงจูงใจเมื่อกี้ก็พูดไปแล้ว เฮ้ย เอาจริงๆ ดูช่วยช่วยช่วยดูสารบัญหน่อยนะ โอเคนะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย รักกันนะ